เอานี่เนาะ ดีๆนะเอาดีๆนะ
ของแท้เลย
อิหยังอิหยัง
จะหยังอีกกับอีนุ่นโตบัดนี้มาหัวท้องแล้วบัดนี้ต่อไปมันสิเป็นหยังบัดนี้ฮะเจ้าสิตายคืนเด้อสิบอกให้จะเอาข้อเจ้าซุบเขาบัดนี้ซุบเขาดิ
ปูเปรี้ยว เออ บ่
ไอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใส่สิเตรียมให้นะ
นี่ดิ
เอาสวัสดีครับ
ที่สุดแล้วในเพชรบูรณ์คนนี่บอกเลยเฮ้ย
เอาอีหลีบ่
ยอด
ตัวท็อปนะพี่เนาะนี่ตัวท็อป
ใช่
ซื้อหยังล่ะนี่
ชื่อปูเปียวค่ะ
ปูเปรี้ยวช่องนี่คือกันดี
นี่
น้องปูเปรี้ยว
ค่ะ
ทำทานนวดให้เบิ่งเป็นจังไดนวดลองมา
เป็นไงไอ้
มือก็นุ่ม
ไม่เป็นไงจัดให้นี่สองคนหามาให้ แต่ว่าที่คุยกันไว้อย่าลืมเด้
อย่าบอกใครเด้
บ่บอกครับ
เจ้าอย่าบอกใครเด้
เออ
เมียข่อยเจ้าก็อย่าบอกเด้
บอ
อย่าบอกเด้
เงียบกริบเลย
เนาะ
เงียบกริบ
พวกผมนี่เก็บความลับแน่นเปียก
บ่
เออแต่ว่าโอนเด้อโอนบัญชีเก่า
โอนอืม มีไลน์ไหมอันนี้ผู้จัดการส่วนตัวเนาะ ขอเบอร์ไว้
พอเพิ่นหาให้ได้ทุกอย่างนะ
เดี๋ยวโอนให้แล้วเออโอนให้แล้ว เดี๋ยว
ได้ได้ได้
จองห้องไว้เดี๋ยวไป
ได้
ตามสบายเลยเด้อตามสบายเลย
คุยกัน โอ๊ย มันแน่นมันแน่น ไปห้อง
จองห้องมาแล้วใช่ไหม
จองห้องไว้แล้วเดี๋ยวเราไปตรงนู้นก่อนนิดนึงเนาะ
ได้เลย
ไปเราเดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนตรงนี้ก่อนเนาะ
ได
เดี๋ยวเราก็ไปค่อยไปห้องกันเนาะ
้
แล้วว่าแต่ว่า วันนี้จะอยู่ทั้งคืนไหมล่ะ
ทั้งคืนทั้งคืนก็ได้พี่
คืนเนาะ
ได้ได้
ทั้งคืนเลยเนาะ
พี่อยู่ทั้งคืนได้ใช่ไหมล่ะ
ทั้งคืนเลยวันนี้เดี๋ยวเราเอามุมนี้ก่อน เอามุมนี้ เอานี้เนาะ ดีๆนะเอาดีๆนะ
โอเคเลย
นี่สิพาไปเบิ่ง
อีหยังอาจารย์
มา
ไปเบิ่งอีหยัง
ผัวเจ้านิสัยเลวขนาดเลย
ฮะ
อ่ะแล้วลืมเนี่ย
ไปเบิ่งอีหยังก่อน ฮะ
ไปกับผู้สาวเลยเมียเจ้าน่ะ
ไปกับผู้สาว
เออ
ครับ
ใช่
ผมเลี้ยงเอง
เอ้า
ฮะ
มดเห็นอ้ายตัวบ่
ผู้ใด
บ้าอุดร
จักเดียวสิไปเห็นบ่ได้มากันนี่มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวซื้อ
เอาแล้วไปใส่บ่เนี่ย
บ้าบ่
จ้ะ
บ่รู้
เจ้าเห็นอยู่ใส่ซั่นน่ะ
ไปใส่ระบาดเนี่ย
อิหยังคือได้มานำกันเห็นอิหยังจังได
จังเดี๋ยวมาเอิ้นว่าไปเบิ่งบ้าอุดร
มาโดนแล้วบ่
โดนแล้วเห็นเมื่อกี้นี่เห็นเบิดแล้ว
ว่าซั่น
เฮ้ยผิดคนหรือเปล่าเนาะพี่เราก็มาสองคนใช่ไหม
เออไม่มีใครมาด้วยนะมาแค่
เออ
นั่น
สองคน
อีหยังอาจารย์
บ้าเปล่า
เขาจะไปทางไหนบัดเนี่ย
ตาฝาดบ่ รู้แล้วไปหาเอง ไป
ไปทางไหน
อีหยังเนี่ย
ไปทางไหน
ฮะ มันย่างไปนี่ละว่างหันนี่ไปนี่ละว่างหันนี่
ไป
มันย่างไปเนี่ยนี่เด้อนี่เด้ออยู่หลังรถคันนั้นเด้อ
ยัง หลังรถ อีหยังล่ะอาจารย์เจ้าผู้ใดให้ติดกัน
เออ ยังโง่ไหล
ฮะโง่ อ้าว สิพาเขาไปไกลไปเหรออาจารย์ ฮะ
ของแท้เลยไหม
มาเอาละมาเอาหยัง
เอาอีหยังอีหยัง
เจ้าหยัง
เอาน้องน้องที่บุญ
ฮะ อ๋อได้ยินเสียงฮะ
เอาอันนี้นี่นี่
หยัง บางอย่างกัน
อันนี้มันแตกนี่ผ้าเป็นมาเบิ้งมันแตกนี่อันนี้มันแตกเนาะใช่
เอา เอา
มานี่มานี่
ไหม น้องปูเปรี้ยว
ใช่มันแตก
มันแตกซื่อๆ
เอา เอา
เอา
อาจารย์เจ้าคือว่าผัวข่อย
อีหยัง อีหยัง
ก็ปัวเจ้านั่น
ยกผู้สาวอยู่
มาเฮ็ดน้องสาวข่อยเนี่ย
อีหยังเนี่ยมาดูนี่มันแตกเฉยเนาะน้อง
มันแตกมันพาพี่พามาดูมันแตก
แล้วอีหยังแตกๆเมื่อกี้เนี่ย
เอามันแตกซื่อๆ
ไม้
สรุป
แหม
แตก
จังไหนนี่
ฮะ
สรุปจังไหนนี่
น้องนี่น้องนี่น้องปูเปรี้ยว
ตะกี้กับอีนุ่มโตบัดนี้มาหัวท้องแล้วบัดนี้ต่อไปมันสิเป็นหยังบัดนี้ฮะ
หัวท้อง
มันก็โพดคือพ่อแท้ฮะ
น้อง น้องแหม
ความซัวนี่ฮะความซัวนี่คือโพดพ่อแท้ อีนุ่มโตยังเคี้ยบ่แล้วมาหัวท้องหัวแดงอีกบาดเนี่ยฮะ เจ้าสิตายคืนเด้อสิบอกให้จะเอาข้อเจ้าซุบเขานี่ซุบเขานี่ซุบเขานี่ซุบฮะฮะ
โอ้โห เออยอมแล้วยอมแล้ว